ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาว ชื่อมณี เธอเป็นคนใจดี ชอบทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่น วันหนึ่ง หลังจากทำบุญถวายสังฆทาน เธอได้อุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับ และผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คืนหนึ่ง มณีฝันเห็นคุณแม่ ผู้ล่วงลับไปแล้ว ยิ้มให้เธอ และกล่าวว่า ลูกอุทิศบุญให้แม่ใช่ไหม ขอบใจนะ บุญนี้แม่ได้รับแล้ว แม่เบาใจมากยิ่งขึ้น มณีตื่นเช้าด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ น้ำตาไหล เพราะเข้าใจว่า บุญที่เธอทำไม่เพียงส่งถึงผู้ล่วงลับ แต่ยังส่งความสงบและความรักกลับมาหาเธอเอง บุญที่อุทิศไปไม่เพียงส่งถึงผู้ล่วงลับ แต่ยังส่งความสงบและความรักกลับมาหาเราเอง